ครับผมก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะพามาดูวิธีขึ้นบ้านใหม่ ในการยกเสาเอกเสาโทนะครับผม ก็จะมีแผนกช่างแล้วก็จะมีหมอขวัญนะครับผมลุงที่ยืนชี้นิ้วอยู่นะครับเป็นหมอขวัญ คนทำพิธี ฝ่ายพวก ที่เหลือก็จะเป็นแผนกช่างครับผมแผนกช่างที่จะคอยมายกเสา เสานี้ก็จะเป็นเสาทู ครับ ดูตัวอย่างหลุมเสาทูเขาเตรียมอะไรกันบ้าง นี่นี่นี่เสาทูเสาทูอยู่นี่ครับ
กันว่าตามหลักแล้ว
เสาทูเขาจะมีอะไรผมก็ไม่ทราบนะ นี่จะ อันนี้เป็นเขต แถวเขต พิมาย
เจ้าเฮ็ดแล้วก็แล้วไป
พิธีกรรมทางพิมายแต่ละบ้าน แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดก็อาจจะไม่เหมือนกันครับก็ลองดูลองพิจารณาดู สำหรับใครที่ กำลังที่ขึ้นบ้านใหม่แต่ไม่รู้พิธีกรรมว่า พิธีกรรมการขึ้นบ้านใหม่นี่เป็นแบบไหนอันนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งวิธีครับเป็นแนวทางครับผมสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ยังไม่รู้ครับผมนี่ ในหลุมเสาโทเขาก็จะมี เขาก็อยู่มีเทียนทองเหลี่ยมมีเงิน แล้วเขาก็จะมีใบ ตานี่เขาเขาใบอะไรครับนี่นี่เขาเขาโยนใบอะไรลงไปครับ
ใบคูณใบย่อ
ใบคูณใบย่อ
แล้วบัดนี้
ใส่ใบคูณใบย่อลงไป
มันนี่
เสาอีกนะครับผมเสาอีกก็มีไส้ มีไส้ มีไส้มี ต้นอ้อย แล้วก็มีต้นกล้วยครับผม
กล้วยอ้อย
อ่ากล้วยอ้อย แล้วก็มีตัง ใส่ตังไว้ได้เออ พอเสร็จพิธีแต่ตังนี่หนีไปไหนครับนี่
เจ้าของบ้านเขามายามเอาขึ้นก็
ผมไม่อยาก <laughs> นึกว่าแต่ให้คนทำพิธี ครับผม
ทำแล้วก็ใส่ซองให้คนทำพิธี
หลุมนี้ก็ใส่เหมือนกันครับผมพวกใส่ตังใส่เทียนใส่ใบคูณ
ตามหลักแล้วเนี่ยต้นนี่มันจะมีไม้ไม้เก่ายางไม้มงคล
ของหลุม
ไม้เก่ายางมีไม้คูนไม้ย่อไม้ เอ่อ หมู่นั้นมาใส่
ไม่เงินไม่ทอง
พิธีกรรมอ๋อพิธีกรรมที่ถูกต้องนะ
อืม
อ๋อตามโบราณเลย
ตามโบราณนี่เอาตามแบบโบราณเลยเนี่ยมันจะมีไม้เก่ายางไม้มงคล
ใส่แต่ละหลุมนะนะ
ใส่หลุมเดียวเนี่ย
ใส่หลุมเดียวอันนี้หลุมอีกนี่
อืมเสาเอกเสาโทอืม
หลุมเสาอีก เด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยรู้หรอก
อันนี้ก็
จริงๆ บางทีก็ยกขึ้นเลย รวบต้นอ้อยต้นนั่นมัดใส่ตังใส่อะไรจบเลย
มัดเลยอืม
ไม่ค่อยมีวิธีพิธีกรรมอย่างนี้แต่ไม่ค่อยเห็นหรอก แต่วันนี้ก็รอเวลาครับผมเลิกงานยามดีก็ ศูนย์แปด เก้า เก้านาทีครับผม เป็นสองโมงเก้านาทีจะเป็น
นั่งฟ้าว่า
ฤกษ์งามยามดี
เจ้าเฮ็ดไปรอดอะเฮ็ดแล้วแล้วเงินค่าแล้วว่าซั่นว่า
ตอนนี้ช่างก็วางแผนนี่วิธีการยกนะครับ
อ่านออก
ทุกอย่างก็เตรียมหมดแล้วครับ
เออเมื่อยก็ตั้งหัวมัน
ปู่ย่าตายายก็มา
ถ้าเจ้าตั้งถ้าเจ้า
ก็เปรียบเสมือนแบบเป็นงาน งานกินเลี้ยง งานหนึ่ง
เฮ็ดให้แค่มันเฮ็ดให้แค่สองต้นนอกนั้นก็มีแต่เพิ่นเฮ็ดเอง
ของบ้านครับ งานยกเสาเอกคืองานสำคัญ เห็นเขาว่านะ
บาดนี้ สองต้นมันตั้งขึ้นแล้วนี่มันไปแล้ววันยังไปเอา
มาพวกหลุมอื่นเขาก็ใส่เหมือนกันนะครับผมใส่เป็นพิธีมงคลไป
มืออื่นมือฮื้อยังเอาขึ้นก็ได้หมู่นี่
นี่ ทั้งหมดบ้านหลังนี้เป็นสไตล์โมเดิร์นนะนะสิบสองต้นเสาสิบสองต้น
ไอ้ห้วยพะนาวาย่านวัดลำเฝ้า
ผมก็เป็นแผนกช่างครับ มาศึกษาหาความรู้เหมือนกันนี่เขาใส่เหมือนกันนะ
วันนี้มี
ใบคูณใบอันนี้ เป็นมงคล
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้แล้วบ่ได้เฮ็ดงานนั่น ลูกน้องนี่มาเที่ยวเอาเงินอยู่ตอนนี้ตัว
บรรยากาศก็กำลัง นั่นเลยครับหนาวเย็น ถ้ายืนอยู่เฉยไม่เท่าไรดอก แถวแถว พี่ไม้นี่ ถ้าขับรถมอเตอร์ไซค์เด้อถ้าบ่ ใส่ถุงมือบ่ใส่ถุงเท้านี่เรียบร้อย ได้จอด อยู่แหละ แต่นี่ชาวบ้านชาวช่องเขาก็ ทำอ้อยปลูกมันนะครับผม หลักๆ โอ้ผมเห็นต้นไม้เศรษฐกิจต้นหนึ่งนะต้นชิงชันครับผมอันนี้ต้นชิงชัน ต้นชิงชันบ้านนี้เขาปลูกไว้ต้นสองสามต้นนี้ต้นน้ำงามใหญ่ๆต้นชิงชันไม้เก่า แล้วมีต้นชิงชันยืนต้นตายอยู่ต้นหนึ่งเนี่ย โอ้อย่างงาม ต้นใหญ่ๆทำองค์ลายมังกรเนี่ย ยืนต้นตาย ไปไปขอทาบทาม เช็คราคาดูเขาเขาขายไหม นะครับ เดี๋ยวหยุดไว้สำนีก่อนเดี๋ยวตอนยกมาอัดให้ดูอีกทีนึง